เดินมาตรงนี้เนี่ยก็มีแต่คนบอกว่าเอ้ยหอมอะไร หอมหอยทอดค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยกำลังจะมีการแสดงเกิดขึ้นก็เลยขอถามคนผัดสักหน่อยนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงไหมคะเนี่ย
มีมีส่วนร่วมค่ะ
มีส่วนร่วมทำอะไรคะ
เอ่อผัดอย่างเดียวค่ะ
ผัดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเป็นฉากหลัง แล้วเดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันค่ะ ทางนู้นค่ะ
กินหอยทอดอยู่ดีๆ มีละครค่ะ สามนักแสดงเนียนเข้าฉากมานั่งคุยกัน ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำหลังเลิกงาน ก็แสดงกันหน้าร้านหอยทอด แพร่งภูธรไปเลย หนึ่งในร้านประจำคนเมือง หาเช้า หิวค่ำที่พบความสุขง่ายๆ แค่แวะกินข้าวข้างทางหนึ่งในเก้าจุดชมฟรีของงาน Street Food Theater นิยามเป็นละครหาบเร่กินสนุกดูอร่อย เพราะมีทั้งละครงานศิลปะ และยังออกแบบเสียงให้ฟังผ่านแอปพลิเคชัน ระหว่างเดินเท้ารอบเขตเมืองเก่าพระนคร หวังเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของคนกับเมืองและอาหารริมทางค่ะ ทุกที่มี story อย่างจุดนัดพบที่ร้านยี่สับหลกเจริญกรุง ก็เสิร์ฟอาหารในความทรงจำวัยเด็กของเจ้าของร้านทายาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโสยถนนพระอาทิตย์ ชวนคิดถึง magic moment ของการกลับมากินข้าวบ้านฮิวใจในวันลาค่ะ
บางอย่างก็เป็นเมนูที่เรากินแต่เด็กๆ เช่นเอ่อที่เป็นตัวข้าวขาหมู หรือว่าจะเป็นเอ่อข้าวผักกาดดอง แล้วก็ข้าวปลาสลิด ครับก็อีกสองตัวที่เป็นหมี่เส้นหมี่กับตัวที่เป็น ข้าวกระเทียมเนี่ยครับ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เปิดร้านยี่สับหลกเป็นเมนูลับที่แม่ทำให้กินแต่เด็กเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเวลาเรา ไปเรียนเรา ทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งเรื่องแบบทะเลาะกับเพื่อนอกหักอะไรเงี้ยสิ่งแรกที่อยากจะทำก็คือกลับมาบ้านมากินข้าวบ้าน ซึ่งมันยังให้ความอบอุ่นความรู้สึกดีๆที่แบบคนในบ้านมีให้เราครับ แล้วคืออย่างยุคสมัยเนี้ย มันหาแทบจะไม่มีแล้วที่แบบว่ากลับไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเงี้ยตอนนี้ต่างคนต่างไปกินหากินกันเอง มันเลยทำให้แบบรู้สึกอยากให้ คนดูที่มาเนี่ย ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับ
ไปเดินดูไหมคะ จริงๆเราเนี่ยเราทำหม้อแฝดเนาะแต่ว่ามันตักยากก็คือหม้อเนี้ยก็คือว่าเวลาเราต้มเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการถ่ายเทเข้าหากันทุกครั้งที่เปิดฝาหม้อนี้แกงในหม้อนี้จะวิ่งเข้าไปหาแกงอีกหม้อหนึ่งด้วยแรงดันทุกครั้งที่เปิดฝาหม้อนั้นแกงในหม้อนั้นจะวิ่งกลับมาหาหม้อนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าอาหารเนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งอาหารเป็นสิ่งที่เคลื่อนย้ายตลอดคือแกงขาวเนี่ยมันเป็นบรรพบุรุษของแกงหลอก คือแกงขาวเนี่ยทำในอยุธยา ใช้เนื้อเป็นหลักเพราะว่าสมัยอยุธยาเนี่ยมีคนมุสลิมเยอะทั้งพวกเปอร์เซียพวกตระกูล สุไรมานบุญนาคต่างๆใช่ไหมครับ เขาก็จะใช้วิธีเอาเนื้อมาต้มกะทิ เสร็จปุ๊บพออยุธยาแตกบางส่วนหนีไปอยู่เพชรบุรี นะครับก็ไปทำแกงขาวในรูปแบบใหม่ก็คือเป็นแกงหลอกนะครับมีการใช้ คือรูปแบบหน้าตาคล้ายกันนะครับแต่ว่ารสชาติของแกงหลอกจะหวานกว่า นะครับเพราะว่าเพชรบุรีมีน้ำตาลซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ
เราก็ไม่เคยชิมแกงแบบนี้กันเราเป็นรุ่นใหม่แล้วเราก็เออแกงแบบนี้เออลองชิมดูผมก็รู้สึกว่าผมชอบแบบ ดั้งเดิมมากกว่า
ร้านนี้ต้องถ่ายไว้ชื่อร้านเสรีคำว่าเสรีแปลว่า freedom freedom หมายถึงว่ามันมีอิสระในการเคลื่อนย้ายเราก็เลยเอาคอนเซปต์ของเสรีหรือ freedom เนี่ยมาแปลงเป็นแกงด้วย ก็คือว่าเอ้ยเรามองว่าแกงขาวอยู่ในพื้นที่แต่พอมาดูนี้เราก็มีแกงหลอกเพชรบุรีมีความใกล้เคียงมีการเคลื่อนย้ายมีการถ่ายเทมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอาหารซึ่งกันและกัน
นอกจากได้ food activist และนักเขียนคนดังต้นอนุสรณ์ติปยานนท์มาเป็นหนึ่งในศิลปิน create งานศิลปะกินได้ เบื้องหลังงานนี้คือกลุ่มคนทำละคร Theater to Go ค่ะ ที่ทลายข้อจำกัดด้านพื้นที่แสดง
ไม่นับว่าเป็นชุมชนเก่าหรือศาลเจ้าพ่อเสือ
แต่นี่เป็นครั้งแรกของพวกเขาที่ลงชุมชนในไทย
อาหาร
ที่สำคัญเป็นภูมิลำเนาของผู้จัด จึงได้เล่าจากมุมมองคนใน แถมมีเรื่องเสียงของเมืองที่เราอาจไม่เคยได้ยินค่ะ
เรียกว่าเป็น Site Specific Performing Art นะคะ ซึ่งก็จะไม่ได้อยู่ในโรงละคร แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าทุกคนจะต้องนั่งดู สามารถอยู่ร่วมกับนักแสดง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงได้ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเปิดประสบการณ์ดูเมืองให้มากขึ้นค่ะ จริงๆเพิ่งเพิ่งเกิดแถวนี้ค่ะ ก็จะคุ้นชินว่าร้านนี้อร่อย ร้านนี้ดี ร้านนี้นาน ร้านนี้อยู่มานาน ร้านนี้อะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกเพราะเป็นภูมิลำเนา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรารู้จักแถวนี้
คนที่ไหนคะ
อยู่หลังศาลเจ้าพ่อเสือเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ้านมันถูกเวรคืนไปแล้วใช่
ซึ่งอันนี้มันก็เลยง่ายไหมพอเราเล่าเรื่องตรงนี้แต่แต่จากนี้จะไปไหน
ใช่ค่ะ แต่จากเนี้ยค่ะ คิดว่าด้วยตัวโมเดลแบบเนี้ย มันสามารถไปกระจายอยู่ในชุมชนอื่นๆที่อยากให้เราเล่าเรื่อง หรือว่าอยากให้เราไปคลี่ไปทำความรู้จักกับชุมชนค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ลานอนามัยชุมชนแพร่งภูธรนะคะ ไม่เชิงมานั่งพัก แต่ว่าตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้เรามาฟังเสียงชุมชนค่ะ มีลำโพงอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องนะคะ บางเสียงฟังไม่ออกด้วยว่าเป็นเสียงอะไร แต่ว่าผู้จัดเขาก็บอกว่านี่เป็นเสียงของย่าน เสียงของชุมชนเนี่ยแหละค่ะ ให้คนที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยมานั่งพักแล้วก็ฟังเสียงอีกครั้งที่นี่ผ่านลำโพง ไม่ต้องใช้เสียงที่มาจากแอปในโทรศัพท์มือถือของกิจกรรมแล้ว ก็เพื่อสำรวจตัวเองแหละว่าเสียงเหล่านี้ตอนที่เราเดินผ่านมาเราเคยได้ยินมันหรือเปล่าค่ะ ฟังอีกที
Street Food Theater จัดแสดง สี่ถึงสิบ เมษายน เริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จากแยกสี่กักพระยาศรีไปถึงแพร่งภูธร แต่อย่าลืมลงทะเบียนก่อนที่เพจ Theater to Go ชมฟรีแต่ทิปได้ เพราะอยากให้ไปจับจ่ายกับร้านชุมชนแทนค่ะ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน